สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เสียงอักษรใน EP ที่ 1 ทาง YouTube Channel สบายดี 45 plus นะคะ รายการของเราจะนำเอาหนังสือมาอ่านเป็นเสียงให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟัง โดยดิฉันกนกวรรณ กนกวนาวงศ์นะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการอ่านหนังสือให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันด้วยนะคะ เผื่อว่าใครที่ไม่สะดวกในการอ่านตัวหนังสือแล้วนะคะ เช่นสายตาอาจจะเปลี่ยนใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะอ่านหนังสือลำบาก ดิฉันก็จะนำเอาหนังสือมาอ่านเป็นเสียงให้รับฟังกัน ก็หวังว่าจะมีความเพลิดเพลินนะคะ แล้วอาจจะช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามีหลายคนบอกว่าเสียงของดิฉันเนี่ยฟังฟังไปแล้วจะเพลินมาก ชวนง่วงนอนเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่า ยังไงคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะส่ง feedback กลับมาได้นะคะ แนะนำติชมรายการได้เลยค่ะ ในคอมเมนต์ของ YouTube Channel ใน EP ที่ 1 นี้ ดิฉันหยิบเอาหนังสือที่ชื่อว่าเข็นครกตัวเบาของคุณหญิงจำนงศรีหาญเจนลักษณ์นะคะ มาอ่านให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังด้วย หนังสือเข็นครกตัวเบาค่ะ เป็นการรวบรวมเอาบทความนะคะ ที่อยู่ในหนังสือขายดี2เล่มของนักเขียนท่านนี้ ก็คือวิชาตัวเบาแล้วก็เข็นครกลงเขานะคะ มารวมกันเป็นเข็นครกตัวเบา ขอเชิญรับฟังใน EP ที่ 1 นี้ ชื่อตอนว่าข้อดีของขี้ลืมค่ะ ข้อดีของขี้ลืม ความขี้ลืมประเภทลืมไม่เลือกของข้าพเจ้า สร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้กับทั้งตัวเองและคนอื่นอย่างมากมาย จะแก้ตัวว่าเป็นเพราะความแก่ ก็อุตส่าห์มีเพื่อนช่างจำขัดว่า เธอเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไร แม้จะพยายามแก้ไขด้วยวิธีการต่างๆ รวมทั้งการฝึกสติทำสมาธิ ก็ดูจะได้ผลกว่าใจมากกว่าจำ ครั้นเพื่อนส่งสารสกัดใบแปะก๊วยมาให้กิน ในว่าเลือดจะได้วิ่งไปเลี้ยงสมองดีขึ้น ก็กินบ้าง ลืมบ้าง เป็นที่อิจฉาระอาใจไปทั่ว ด้วยความจนตรอก ข้าพเจ้าจึงลองขุดคุ้ยหาข้อดีที่คนขี้ลืมจะพอเอามาใช้เป็นข้อแก้ตัวได้บ้าง และก็ได้พบว่าการลืมไม่ใช่จะเลวร้ายไปซะหมด ส่วนที่กลายเป็นดีกับสุขภาพจิตก็มี เช่น บางครั้งใครมาขอโทษที่ได้ทำให้ไม่พอใจหรือเดือดร้อน ก็ อ้าว เรื่องอะไรหรือคะ ลืมไปแล้วว่าเรื่องอะไร การลืมตรงนี้ดีหลาย ความขุ่นข้องจางหาย ไม่ทิ้งรอยให้หมองหมาง ไม่เหลืออะไรให้ผูกใจเจ็บ มองแง่ดีอีกแง่ จะเห็นว่าการลืมช่วยปัดเรื่องจุกจิกโรคสมองให้หลุดร่วงไป ช่วยให้ความคิดโปร่งใจสบาย เพราะสมองที่แออัดด้วยเรื่องเล็กเรื่องน้อย ก็เหมือนห้องที่มีสิ่งสัพเพเหระมากมาย เข้าไปเบียดเนื้อที่เก็บของมีค่า จะหยิบฉวยของดีๆมาใช้ ก็ไม่รวดเร็วว่องไว แต่ถ้าช่างจำ แบบจำไม่เลือก นานเข้า อาจกลายเป็นคนจู้จี้น่ารำคาญไปได้ง่ายๆ ที่มีคนมองว่า ข้าพเจ้าไม่ค่อยจะนินทาใครนั้น ต้องขอยกความดีให้เจ้าความขี้ลืม คือถ้าใครมานินทาใครให้ฟัง ก็ลืมเลอะไปในเวลาอันสั้น ถ้าบังเอิญจำได้ ก็แค่แหว่งแหว่งวิ่นวิ่น ไม่พอที่จะเอาไปพูดต่อ ไม่ว่าจะอยากสักแค่ไหน จะพูดก็กลัวพูดผิดผิดถูกถูกจนกลายเป็นมุสา ไม่พูดดีกว่า ข้าพเจ้าจึงเก็บความลับในระดับใช้ได้ จะว่าเก็บก็คงไม่ใช่ เพราะมันล่วงหล่นหายไปแล้ว ถ้าจะจำเรื่องไหนให้ได้ดี ก็ต้องบังคับตัวเองให้จำ บังคับแล้วก็ยังลืมซะอีกบ่อยๆ เฮ้อ คนที่มีความจำดีเป็นโชคดีอย่างมหันต์ แต่ต้องเป็นความจำดีที่ไม่ช่างจำไปซะหมด เรื่องหมองๆคล้ำๆที่ทำให้ความสุขรั่วไหลไปเปล่าๆนั้น อย่าไปจำมันเลยค่ะ ถึงตรงนี้ก็นึกถึงคนคนหนึ่ง ที่แสนดีกับเพื่อนฝูง แต่ร้ายกับตัวเองนัก ด้วยการเอาความผิดพลาดเก่าๆ มาย้ำโทษตัวเองให้เป็นแผลคาใจไม่สิ้นสุด ที่เป็นภัยที่สุด เห็นจะเป็นความทรงจำประเภท เจ็บช้ำ และเครียดแค้น ความผิดพลาดของตัวเองหรือของคนอื่นที่ผ่านไปแล้วนั้น เก็บเกี่ยวเป็นบทเรียน แล้วปล่อยความทรงจำนั้นให้ลอยลับไป อย่าพูดเป็นอันขาดว่า ฉันจะจำไว้จนวันตาย เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของความพยาบาท สำหรับคนที่ลืมยาก ก็ทำเป็นพิธีกรรมซะเลย คือเขียนมันบนเศษกระดาษ แล้วใส่กระทงลอยน้ำไป หรือจะใส่บาตรพระไปก็ได้ สายน้ำไม่หวนกลับฉันใด ใส่บาตรแล้วก็เอาคืนไม่ได้ฉันนั้น มีมากมายหลายอย่างในชีวิตที่น่าเลือกจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้ำใจและความเอื้ออาทรที่มนุษย์มีต่อกัน สิ่งที่ดีๆที่เราได้รับจากเพื่อนร่วมโลก แต่ก็มีอีกมากมายหลายอย่าง ที่ไม่คุ้มจะเก็บกักไว้ในใจ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บแค้นหรือผิดหวัง ถ้าลืมไม่ลงจริงๆ ก็มองซะว่า มันเป็นเหมือนควันไฟที่ไม่มีแก่นสาร เดี๋ยวเข้ม เดี๋ยวจาง แล้วก็ฉวยโอกาสใช้มันเป็นเครื่องฝึกฝนเทคนิคการถอยห่างออกมามองดู โดยไม่สูดดมให้สำลัก แล้วการเรียนรู้อื่นๆ ก็จะตามมาอีกเป็นสาย ข้าพเจ้าชื่นชมคนที่มีศิลปะในการเลือกจำ เลือกลืม ซึ่งไม่ใช่พวกลืมไม่เลือกอย่างข้าพเจ้า และก็ไม่ใช่พวกจำที่จำไม่เลือก โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเภทที่จารึกลงหัวใจ ว่าใครบ้างที่เคยทำอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจ คนช่างจำประเภทนี้ เสี่ยงอย่างยิ่งกับการที่จะกลายเป็นคนช่างคิดช่างแค้น ที่ปราศจากความสุข ข้าพเจ้าเชื่อว่า ทางสายกลาง ระหว่างการจำกับการลืมนั้น เป็นดุลยภาพที่นำไปสู่การให้อภัย ที่ทำให้เกิดสติปัญญา ความเข้าใจ และดวงตาที่มองโลก ด้วยประกายอันปลอดโปร่ง แจ่มใส เป็นยังไงบ้างคะ EP แรกค่ะ สำหรับเสียงอักษรนะคะ กับบทความเรื่องข้อดีของขี้ลืม โดยคุณหญิงจำนงศรีหาญเจนลักษณ์นะคะ อยู่ในหนังสือเข็นครกตัวเบา ต้องขอขอบพระคุณทางคุณหญิงจำนงศรีด้วยนะคะ ที่มอบหนังสือมาให้กับเสียงอักษรค่ะ ได้นำมาอ่านให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังนะคะ หวังว่าจะได้รับความสุขเพลิดเพลิน แล้วก็ผ่อนคลายนะคะ จากการติดตามรับฟังรายการเสียงอักษรของเราด้วยค่ะ คุณผู้ฟังสามารถกดติดตามช่องสบายดี 45 plus เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดิฉันนะคะ ในการอ่านหนังสือให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังต่อใน EP ต่อๆไป และอย่าลืมติดตามกันใหม่นะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ